สิบ อันดับมหาเศรษฐีไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการจัดอันดับของ ฟอบ ประเทศไทย คุณคิดว่ามีใครบ้าง อีจันพาส่องรวยที่สุดแห่งปี ใครขึ้น ใครร่วง มาดูกันค่ะ อันดับหนึ่งยังคงที่และยังคงเป็นตระกูลเจียรวนนท์ โดยมีธนินเจียรวนนท์เป็นหัวหน้าตระกูล ซึ่งหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในชื่อเจ้าสัว ซีพี เจ้าของอาณาจักรธุรกิจเกษตร เครือเจริญโภคภัณฑ์ และยังมีบริษัทในเครือ ซีพี หลายแห่งที่ปรับตัวและยกระดับด้านธุรกิจอย่างคึกคัก มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามจุดสี่ หมื่นล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาท อันดับสอง เฉลิมอยู่วิทยาและครอบครัว ฟอบประเทศไทยระบุว่าปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับเครื่องดื่มเรดบูลที่ทำรายได้จากการขายกว่า หนึ่งจุดหนึ่งหก หมื่นล้านกระป๋องทั่วโลก ถือเป็นแหล่งความมั่งคั่งหลักของตระกูล โดยมีจุดเริ่มต้นจากเครื่องดื่มชูกำลังที่คนไทยรู้จักในชื่อกระทิงแดง ซึ่งมีเฉลียวอยู่วิทยาเป็นผู้ก่อตั้ง มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามจุดสามสี่ หมื่นล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านล้านบาท อันดับสาม เจริญสิริวัฒนภักดี นักธุรกิจอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประธานกรรมการบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นผู้รวมธุรกิจเบียร์และสุราชั้นนำของไทย เป็นกลุ่มบริษัทในปี สองพันสาม จากนั้นได้เดินหน้าขยายอาณาจักรเครื่องดื่มสุดยิ่งใหญ่ ในระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังมีทั้งเครื่องดื่มที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์และอาหาร จนเขาได้สมญานามว่าเจ้าพ่อน้ำเมา มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งจุดสามหก หมื่นล้านเหรียญ หรือประมาณ สี่จุดเจ็ดสาม แสนล้านบาท อันดับสี่ ตระกูลจิราธิวัฒน์ ที่ในปีนี้ไต่ขึ้นมาจากอันดับห้า ตระกูลใหญ่ที่มีธุรกิจทรงอิทธิพลอย่างเซ็นทรัลกรุ๊ป เจ้าของห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ อีกทั้งยังเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ โรงแรม ร้านอาหาร รวมถึงแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งจุดสองสี่ หมื่นล้านเหรียญ หรือประมาณ สี่จุดสามสอง แสนล้านบาท อันดับห้า สารัตน์รัตนาวดี ปีนี้ลงมาจากอันดับสี่ เจ้าของกัลฟ์เอเนอร์จี ยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานแห่งประเทศไทย กับฉายานายทุนพลังงาน ซึ่งยังเดินหน้าแผ่ขยายความยิ่งใหญ่ไปลงทุนในโรงงานไฟฟ้าหลายแห่งในต่างประเทศ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งจุดหนึ่งสาม หมื่นล้านเหรียญ หรือประมาณ สามจุดเก้าสี่ แสนล้านบาท อันดับหก วานิชชัยวัน ไต่ขึ้นมาจากอันดับแปด เขาคือมหาเศรษฐีด้านการเงินและการลงทุน กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และกรรมการบริษัทไทยเอเชียแปซิฟิกบริวเวอรี่จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายเบียร์ไฮเนเก้นไทเกอร์ และเชียร์ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามจุดเก้า พันล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดสามหก แสนล้านบาท อันดับ เจ็ด ปราเสริฐ ปราสาททองโอสถ คุณหมอนักธุรกิจ ผู้ก่อตั้งและเจ้าของอาณาจักร บี ดี เอ็ม เอส ที่ถือครองโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในไทยถึง สี่สิบเจ็ด แห่ง นอกจากนี้ยังมีธุรกิจสายการบิน บางกอกแอร์เวย์ส และยังมีหุ้นในธุรกิจสื่ออย่าง พี พี ที วี และช่องวัน มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามจุดแปด พันล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดสามสอง แสนล้านบาท อันดับ แปด อัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาและครอบครัว เจ้าของอาณาจักร Kings Power ธุรกิจสินค้าปลอดอากร และยังเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลอังกฤษอย่างสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งการบริหารงานสโมสรฟุตบอล นับว่าประสบความสำเร็จอย่างมากที่สามารถผลักดันเลสเตอร์จากทีมระดับกลางขึ้นมาเป็นสโมสรแถวหน้าของอังกฤษได้ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามจุดห้า พันล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดสองหนึ่ง แสนล้านบาท อันดับ เก้า สมโภชอาหุไนยและครอบครัว ลงมาจากอันดับ หก นักธุรกิจด้านพลังงานสะอาดแบบครบวงจร ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ โรงไฟฟ้าพลังลม และยังมีบริษัทย่อยที่ผลิตและจัดจำหน่ายแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามพัน ล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สี่ แสนล้านบาท อันดับ สิบ ครอบครัวโอสถานุเคราะห์ เจ้าของธุรกิจบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน ที่มีเครื่องดื่มชูกำลังอย่าง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครองใจคนไทยมายาวนาน และยังเป็นผู้ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่าย สินค้าอุปโภคบริโภคชั้นนำของประเทศไทย มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สองจุดห้า พันล้านเหรียญ หรือประมาณ แปดจุดเจ็ดศูนย์ หมื่นล้านบาท และนี่ก็คือโฉมหน้ามหาเศรษฐีไทย รวยที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หรือกฎหมายไม่มีความหมายดวลปืนยิงกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ผับตำรวจได้ออกหายโผล่แฉ